ตอนท,ที่แฟนเนี่ยเริ่มมีปัญหาสุขภาพเข้าๆนี่ประมาณกี่ปีสิบปีได้ไหมได้ค่ะประมาณสิบปีที่แล้วสิบปีที่แล้วอาการเริ่มแรกเนี่ยอาการเป็นยังไงคะเจ็บปวดปวดเอวปวดเอวปวดเอวก่อนแล้วก็ปีที่สองปีที่สามนี่เริ่มลาวลงขาเลยขาแกเริ่มตึงก่อน<ๆ>จะนอนแกต้องให้บีบให้ห้ทุกทุกคืนถ้าไม่บีบนี่นอนไม่ได้ได้นอนไม่ได้เลยวันเหมือนเดิม แล้วก็คนอื่นพูดว่าตรงนี้ตรงนั้นพาไปฉีดแล้วหายก็พาไปไปกลับมาได้สงอาทิตย์หรืออาทิตย์หนึ่งก็ได้คนนั่นเดียวแกปวดเยอะคทีนี้แกก็บอกว่าเป็นแบบนี้นะอยู่อยู่ด้วยไม่นานคถ้าเป็นแบบนี้แกบอกเส้นแกมันตึงตึงแล้วที่นี้มันเดินไม่ได้คแกก็ตอนเช้าแกก็ขานเหมือนเด็กที่กําลังหักคานเดินออกคานออกมาจากข้างใน ที่นอนแล้วทีนี้แกก็บอกว่าคนที่เจ็บเนาะแกก็รู้ตัวเองดีทีนี้แกก็บอกว่าดูแดงดูเด้อเ,เป็นแบบนี้น่ะมันหายดอกแกก็บอกอันี้ดูก็ไดคิดอยู่ว่าจะตัยังไงคะตอนนั้นนี่แบบเราเนาะเรารู้สึกเลยนะแล้วทีนี้เนี่ยได้มารู้จักกับอ่าสมุนไพรคู่นี้ได้ยังไงอ๋อคือหนูไปขายปลานะคะคได แม่เกษมก็ได้บอกค่ะครับค่ะเยบอกแกว่าลองดูครับถ้ามันเป็นยังไงก็ก็นแล้วแตงเงินชะนี้ไม่เสียดายวันแรกทานยังไงครับบอกแกว่ากินคู่ก <work> ันแกก็บอกว่าอ่ะกินคู่กันแล้วมันจะนอนดับได้งก็เลยบอกแกว่าไม่เป็นไรรอกเพื่อนบอกให้กินคู่กันก็กินเถอะบอกแกอย่างนี้ครับดีแกก็เลยกินกินตอนไหนครับตอนเช้าค่ะตอนเช้าผสมกันอย่างละอย่างละ อ,อย่างละซองเลยนะครับทีนี้มาที่คุณพี่หลังจากที่เราได้กินวันแรกกินไปประมาณกี่ชั่วโมงแล้วเรารู้สึกดีขึ้นครับสี่ห้าชั่วโมงนี้นะครับสี่ห้าชั่วโมงตแต่ก่อนที่จะกินเนี่ยตอนนั้นมีอาการยังไงบ้างก่อนกินกินไม่ได้ลุกเดินไม่ได้เลยต,ตึงไปหมดแล้วหลังจากสี่ห้าชั่วโมงผ่านไปความรู้สึกตอนนั้นเป็นยังไงบ้างครับรู้สึกว่า อมไม่ตายแล้วยังไม่ตายแล้วมันรู้สึกจากที่มันเคยตึงมันไม่ตึงมันสบายึ้นเยอะสบายึ้นเยอะมันก็โล่งโล่งเบาเนื้อบาตัวไหมครับเบาครับเบาเนาะแล้วก็วันแรกผ่านไปทีนี้วันที่สองตอนเช้ากินอีกเหมือนเดิมเลยสังเกตอาการวันที่สองรู้สึกยังไงบ้างดีขึ้นเยอะแล้วไปทําอะไรบ้างครับวันที่สอง ไปขึ้นแผ่นไปขึ้นแผ่นยกแผ่นหนักๆเนี่ยอ๋อยกแผ่นหนักๆก่อนหน้านั้นยกได้ไหมมันยกไม่ได้อกยกไม่ได้เลยอันนี้คือวันที่สองแล้วนะม,มีอย่างอื่นไหมครับที่ไปทํานอกจากยกยากกวันนั้นมันมันยกเกีบค่ำเลยยกเกียบค่ำเลยตั้งแต่กี่โมง <Okay. S 1> สิบโมงถึงสี่โมงเย็นโอ้สิบโมงถึงสี่โมงเย็นเลยแล้วมีอาการตรวจไหมครับตอนที่ยก ไม่ปวดครับไม่ปวดเลยโหนี่คือวันที่สองนะวันที่สามกินอีกกินเหมือนเดิมแล้ววันที่สามไปทําอะไรไปแย่ไข่บดแดงแย่ไข่บดแดงปกติแล้วนี่ไปแย่ไม่ได้เลยไม่ได้แต่วันนั้นแย่ไข่บดแดงแย่ได้ตีนต้นไม้ก็ได้ตีนต้นไม้ก็ได้อีกไม่น่าเชื่อนะครับก่อนหน้านั้นนี่คือทําอะไรแบบนี้ไม่ได้เลยไม่ได้ หลังจากสามวันผ่านไปเห็นแบบนี้แล้วเราดีใจไหมดีใจค่ะตอนนี้ผ่านไปวันที่เท่าไหร่แล้วครับห้วันนี้เลยห้าวันครับก็คิดว่าเป็นเพราะสมุนไพรคู่นี้ไหมอันนค่ะเป็นค่ะเ,เ,เ,เป็นเพราะสมุนไพรคู่นี้ค,ครับมั่นใจค่ะแต่ก่อนนี่แฟนโบลายลายยางก็เลยตัดสินใจซื้อตัวนี้มาเก็บกินครับ ดีใจนะครับดีใจผมก็ดีใจครับอย่างน้อยๆมันดีขึ้นได้ขนาดนี้เนาะจากที่เรารู้สึกไม่มีหวังเนาะแต่พอมาได้ขนาดนี้เนี่ยผมก็ดีใจด้วย